สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ท็อป ดารณีนุชแจงปมชีวิตที่ถูกเข้าใจผิดหลังขายก๋วยเตี๋ยวขาดทุนก่อนหนีบวชหลังจากสร้างความรู้สึกช็อกใจแก่แฟนๆด้วยการออกมาเปิดใจว่าได้ตัดสินใจหย่าขาดจากสามีอู๋กฤษโพธิปิติเป็นเวลากว่าปีแบบเงียบๆโดยสาเหตุที่ไม่ออกมาเปิดเผยเพราะไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของบุตรชายทั้งสองคนจนตอนนี้บุตรสามารถทำใจยอมรับเรื่องหย่าได้แล้วล่าสุดสาวท็อปก็ได้อัปเดตข้อมูลตัวเองล่าสุดที่หลายคนยังไม่รู้และเข้าใจผิดกันโดยอัปเดตบอกว่าตอนนี้ตนนั้นกลับมาใช้นามสกุลเดิมประสุทธิ์นาวินได้แปดปีแล้วและอัปเดตเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวเรื่องการปฏิบัติธรรมบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นปิดกิจการไปตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วเปิดได้ปีเดียวที่บางแสนค่ะเนื่องจากร้านอยู่ไกลได้กำไรเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เลยตัดสินใจปิดเพราะเสียดายค่าเดินทางค่ะส่วนการไปปฏิบัติธรรมนั้นเกิดจากก่อนหน้านี้ตัวเองไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอที่วัดอยู่แล้วทุกๆเดือนแต่ก็ติดภารกิจการงานว่างไปได้แค่ครั้งละ ห้าถึงเจ็ด วันเป็นอย่างมากเลยอยากรู้ว่าถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องสามเดือนจะเป็นอย่างไรจึงตั้งใจเคลียร์คิวเพื่อจะไปพักปฏิบัติธรรมอยู่วัดหนึ่งพรรษาเต็มตั้งแต่ก่อนมีโควิดและเมื่อต้นปีที่แล้วพอโควิดเริ่มซาก็เลยได้โอกาสรีบเคลียร์คิวเนิ่นๆไว้ตั้งแต่ต้นปีเพื่อไปทำตามที่ตั้งใจไว้และย่อมต้องผอมลงแน่เพราะว่าอยู่วัดถือศีลแปดกินอาหารวันละหนึ่งมื้อเป็นเวลาสามเดือนเต็มเรียกว่า ไอ เอฟ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะตอนนี้ก็กลับมาทำงานใช้ชีวิตปกติจะสองเดือนเต็มแล้วเข้าใจตรงกันนะคะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ